สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเจาะกีฬาผมคิวพลพัฒน์ครับและคุณท็อปพงศกรครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราได้เชิญนักกีฬาชื่อดังสองท่านนะครับเป็น นักกีฬาฟุตบอล ตำแหน่งศูนย์หน้า นะครับ เราได้เชิญมาร่วมในรายการของเราวันนี้ครับ
ผมว่าท่านผู้ชมคงอยากจะพบกับท่านสองท่านนี้แล้วนะครับเชิญพบกับคุณฟ้องกับคุณแบงค์ได้เลยครับ
ทำไมคุณสองคนถึงคิดที่จะมาเล่นกีฬาฟุตบอลครับมันมีเสน่ห์ตรงไหนครับ
ทาง ตอนคือตอนแรกเนี่ยคุณพ่อผมคือให้ผมเล่นมาตั้งแต่อายุ5 ขวบ ผมเลยจึงเหมือนกับยังไงอะปลูกฝังแบบทำให้ผมเล่นกีฬามาแล้วรู้สึกว่ามันดีมาก
อ๋อนี่คุณพ่อเขาสนับสนุนแต่เด็กนะครับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วคุณแบงค์นะครับ
ผมก็แบบเห็นนักกีฬาฟุตบอลในตามแมตช์ต่างๆตามทีวีแบบเขาเล่นแล้วเท่ครับสง่าแบบเขาแบบเก่งมีสไตล์ตัวเองผมเลยชอบผมเลยเดินตามสายนี้ครับเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก
แล้ว แต่ละคนนี่มีไอดอลมี ทีมโปรดอะไรไหมครับเนี่ย
ผมนี่แน่นอนครับลิเวอร์พูลครับผมซึ่งเป็นทีมที่ ดีทีมหนึ่งในยุโรปในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับผม
แล้วคุณแบงค์นะครับ
สำหรับผมนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมนักฟุตบอลที่ชอบที่สุดผมก็เซโก้ครับ
แล้วนักฟุตบอลที่คุณชอบ
สตีเวนเจอร์ราร์ดครับผมนักเตะในดวงใจครับผม
คุณฟองเข้าวงการฟุตบอลมาอย่างไรครับคุณแบงค์ก่อนครับ
คือตอนนั้นผมจำได้อายุมา 18 ปีผมได้เข้า Academy SCG เมืองทองยูไนเต็ดตอนนั้นเขามาคัดเลือกแบบ ศูนย์หน้าแบบคมเฉียบแบบสังหารที่ทุกประตูครับคุณคิวคุณต้องเข้าใจนะครับ
ครับผม
แล้วผมแบบ
ใช่ได้เลยครับเนี่ย
โอ้โหแบบว่าแบบได้คะแนนสูงสุดในการคัดเลือก Academy นะครับผม คุณท็อปก็คงเข้าใจนะครับผม
ครับ
ครับผม
คุณฟ้องต่อเลยครับ
คือทางผมเนี่ยคือผมได้เข้าทาง Academy ของชลบุรี FC นะครับซึ่งเป็น ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะ ติดทีมชาติได้นะครับผม
อ่า ใจของแขกรับเชิญสองท่านนะครับ จะเป็นแมตช์ไหนนะครับ ถามที่คุณฟ้องก่อนเลยคุณประทับใจแบบไหน
คือเป็นแมตช์ที่ผมยิงประตูได้นะครับที่ทีมชนะ1-0ครับผมแล้วทีมชลบุรี FC ได้3แต้มเป็นแมตช์ที่ผมใจคือไปเจอทีม SCG เมืองทอง
ครับแล้วคุณแบงค์นะครับ
อือหือคุณฟองพูดอย่างนี้ผมก็คือเหมือนกันนะครับถึงเลขแรกผมจะแพ้คุณแต่เลขสองผมได้เข้าร่วมกับ SCG เมืองทองผมก็เป็นคนทำประตูใช้ SCG เมืองทองคว้า3แต้มกลับบ้านได้เหมือนกันนะครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นกำลังใจ
แล้วพวกคุณสองคนจะพัฒนาการเล่นกีฬาฟุตบอลของคุณอย่างไรครับแบงค์ก่อนเลยครับ
ผมว่าผมจะเล่นอีกสัก10 ถึง 20 ปีผมก็อาจจะเลิกครับอาจจะไปเป็นโค้ชตามสโมสรต่างๆเปิดสโมสร academy อะไรทำนองเนี้ยครับผม
อ๋อครับคุณฟ้องต่อเลยครับ
สำหรับผมผมอาจจะไปอยู่สโมสรที่ดีกว่าชลบุรี FC นะครับอาจจะไปค้าแข้งในยุโรปอะไรพวกนี้ครับอย่างเช่นลิเวอร์พูลหรือไม่ก็แบบบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดครับ
โอ้โห โอ้โหความฝันคุณนี่ไกลมากเลยนะครับ
ฟ้องสูงไปป่ะครับ
ฝันให้ไกลฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม
สูงไปป่ะครับคุณเนี่ยครับผม
ไม่สูงมากครับเรามีความพยายาม
หลายท่านคงได้รับทราบประวัติความเป็นมาและ ความสามารถของคุณฟ้องและคุณแบงค์จากรายการของเราแล้วนะครับ
ขอขอบคุณคุณฟ้องและคุณแบงค์มากนะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
สำหรับวันนี้นะครับ ผมท็อปและคุณคิว และแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ